คนคนนี้กับพ่อเจ้า จะมีลำดับศักดิ์เดียวกัน แต่ว่า เขาไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ลูกสาวของพ่อเจ้าทุกๆคน แม่นางมู่ แม่นางจง รวมทั้งแม่นางอีเยียน ขอเพียงเจ้ารักพวกนาง และพวกนางยอม เจ้าอยากแต่งกับคนไหนก็ได้ เพียงแต่ว่า เจ้าอย่าทำร้ายพวกนางอีก เหมือนอย่างที่แม่กับพ่อของเจ้า ตกอยู่ในห้วงแห่งรักไปชั่วชีวิต จนถึงก่อนตาย ถึงรู้ว่า พวกเรา จะรักกันขนาดนี้
ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านตายไม่ได้นะ ท่านตายไม่ได้นะ
ลูกอี ที่แม่เจ้าพูดมาทั้งหมดเจ้าได้ยินหรือยัง
ข้าไม่ได้ยิน ข้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ข้ายอมรับแต่ต้วนเจิ้นฉุน ต้วนเจิ้นฉุนเท่านั้นที่เป็นพ่อของข้า
หรือว่าเจ้าจะไม่ยอมรับพ่อแท้ๆของเจ้า
ไม่ยอมรับ เจ้าเป็นมารร้ายที่ฆ่าคนนับไม่ถ้วน ไม่คู่ควรเป็นพ่อของข้า
ถึงข้าจะมีลูกชายแต่ลูกชายไม่ยอมรับข้า ก็เท่ากับไม่มีลูกชาย เมื่อเจ้าเรียกข้าว่ามารร้ายเจ้าคงเกลียดข้าที่สุด ถ้างั้นเจ้าก็ฆ่าข้า แก้แค้นแทนต้วนเจินฉุนและก็แม่ของเจ้า